ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอกให้เราเข้าใจถึงเรื่องราวนี้ บอกอัสรฟะรจุลุนอะลานัฟซิ ชายคนหนึ่งได้ทำเลวต่อตัวเองมามาก ไม่มีความเลวอะไรเลยที่เขาไม่ได้ทำ ไม่มีความชั่วอะไรเลยที่เขาไม่ได้ทำ จนวันหนึ่งใกล้จะตาย บอกกับลูก อิดะอานะมุตุ ถ้าพ่อจบชีวิตลงนะลูก อย่างแรกเลยจงทำให้พ่อ ฟะอะฮริกูนี เผามายัดพ่อ ขอให้ลูกเผาศพพ่อเลยตั้งแต่ครั้งแรก และหลังจากนั้น จงเอากระดูกพ่อมาตำให้ละเอียด ซุมะซะรูนีฟิรรีฮ์ และสุดท้าย จงเอากระดูกของพ่อไปทิ้งในลมให้มันลอยไปตามอากาศให้หมดเลยลูก อย่าให้พ่อเหลืออะไรเลยในความเป็นพ่อ ในยะอย่าให้เหลืออะไรเลยในความเป็นคนที่หลงเหลือ วัลลอฮิ ขอสาบานต่ออัลลอฮ์ แล้วกอดรออะลัยยะร็อบบี ถ้าพระเจ้าของพ่อ ถ้าอัลลอฮ์ต้องการจะลงโทษพ่อในวันกิยามะห์ ลายุอัซซิบุนี อาซาบันลายุอัซซิบันนีอัลลอฮ์จะลงโทษพ่อชนิดที่รุนแรงที่สุด โดยที่ไม่เคยลงโทษใครมาก่อนเลยแบบนี้ ด้วยความกลัวพี่น้องที่รัก ตัวเองอยู่ในความเลว ตัวเองอยู่ในความชั่ว คิดได้จนวินาทีสุดท้าย เผาพ่อ เอากระดูกไปโยน ไม่อยากให้เหลืออะไรเลยเพราะพ่อรู้ ว่าพ่อถ้าอัลลอฮ์ลงโทษจะลงหนักที่สุดในบรรดาบ่าวเลย ลูกทำพี่น้องที่รัก เมื่อพ่อจบชีวิตลูกก็เอามายัดพ่อไปเผา จนเหลือแต่กระดูก และเอากระดูกมาตำให้ละเอียดแล้วโยนทิ้งสายลมบนภูเขาโยนทิ้งหมดเลย ไปณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขากลับเป็นคนแบบเดิมอีกครั้ง อัลลอฮ์บอกดินทั้งหมดที่เอากระดูกของชายคนนี้ไปจงเอาคืนมาให้หมดกลายเป็นคนเหมือนเดิมคุณเฟยคุณ ชายคนนี้อยู่ต่อหน้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้ววันที่เราจะยืนต่อหน้าอัลลอฮ์มีอยู่จริงพี่น้อง เยามะยะกูมุนนาสุลิร็อบบิลอาลามีน วันที่มนุษย์ทั้งหมดจะยืนต่อหน้าพระผู้อภิบาลแห่งสากลโลก วันกิยามะห์คือวันแห่งการยืน วันที่ท่านจะหนีอัลลอฮ์ไม่ได้ วันที่พี่น้องจะเผชิญหน้า วันที่ความลับทั้งหมดจะเปิดเผย วันที่พ่อช่วยลูกไม่ได้ วันที่แม่จะหนีจากลูก วันที่เราจะหนีจากลูก มาฮะมาลักอาลามาซนะ อัลลอฮฺตะอาลาถามบ่าวคนนี้ว่าทำไมทำแบบนั้น ฮุกกอมอิสลามไม่ฝัง ทำไมวันนี้เจ้าเผา เขาตอบคำเดียวยาอัลลอฮ์ ที่ทำไปทั้งหมดคอชยะตุกยารับฉันกลัวพระองค์ยาอัลลอฮ์ ฉันกลัวยาอัลลอฮ์ กลัวการลงโทษ เพราะฉันเลวมาก กลัวอาซาบ บอกกับอัลลอฮ์ด้วยหัวใจ ฟะยุฆฟะรุละฮุ อัลลอฮ์อภัยโทษวินาทีนั้นเลยครับพี่น้อง กิยามะฮ์สองที่เมื่ออัลลอฮ์อภัยที่อยู่สุดท้ายคือสวรรค์อัลฮัมดุลิลละห์ ด้วยหัวใจที่เพื่ออัลลอฮ์จริงๆ แต่วันนี้เราไปทำแบบนี้ไม่ได้ เราจะเอาหะดีษนี้แล้วเราจะให้ลูกเผาเราไม่ได้เพราะว่าเราเรียนรู้แล้ว ต่อให้กลัวยังไงเราก็ทำไม่ได้ แต่หะดีษนี้เป็นตัวบ่งบอกให้เรารู้ว่า บางอย่างอัลลอฮฺตะอาลาอภัยโทษให้บ่าวด้วยอามันบางอย่างที่ท่านคิดไม่ถึงเลย เราคิดไม่ถึงเลยพี่น้องว่าอัลลอฮฺเมตตาเราเพราะเรื่องนี้ ใครจะไปคิด ยิงโสเภณีให้น้ำสุนัขกินครั้งเดียวเข้าสวรรค์เลย ใครจะไปคิด ชายคนหนึ่งตัดกิ่งไม้ที่ขวางทาง ด้วยการตัดกิ่งไม้นิดเดียวอัลลอฮ์ให้เข้าสวรรค์ วันนี้เราไม่รู้เลยพี่น้องแต่จงตระหนักว่าอินชาอัลลอฮ์ฉันต้องเปลี่ยนแปลงให้ได้ ต้องเตาบัตตัวให้ได้ ต้องปรับมาหาอัลลอฮ์ให้ได้ ใครจะด่ายังไงช่างมัน ใครจะสบประมาทช่างมัน เราไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อใคร แต่เราอยู่เพื่ออัลลอฮ์ มันคือสุดยอดของความสุขพี่น้องการที่รู้ว่าชีวิตเราอยู่เพื่อใคร